ข้าจะปีนขึ้นไปได้ยังไงกัน
แม่นางเมาซา นี่คือครั้งแรกที่เจ้าเข้าวังเจจุรีในฐานะมเหสีของท้าวขันเทไร เจ้าจะต้องล้มโกศที่ใส่ข้าวเอาไว้ก่อน แล้วค่อยก้าวเท้าเข้าไป
น่าร้ายน่าร้าย ทำไมวันนี้บ้านนี้ถึงได้เงียบเชียบนัก เกิดอะไรขึ้น บานุ บานุ
นรัตมุนี เชิญเจ้าค่ะท่านมุนี
ไม่ ข้าอยู่ไม่ได้ ข้ามีหลายอย่างต้องทำ เดี๋ยวข้าต้องไปแล้ว แต่ข้าอยากจะพบเจ้าก่อนไป ท้าวขันเทไรบอกว่าจะมาพบเจ้าวันสิบห้าค่ำเดือนโพสา ว่ายังไงบ้างบานุ เจ้าได้เจอเขาแล้วใช่ไหม เขาทำตามสัญญาใช่ไหมบานุ
เจ้าค่ะท่านมุนี
งั้นทำไมเจ้าต้องทำหน้าเศร้าด้วยบานุ ทำไมไม่มีความสุข ฟ้าถล่มลงมางั้นเหรอ หรือว่าเกิดอาเพศอะไร บานุ นี่เจ้าไม่สบายหรือเปล่า
เปล่า ไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเจ้าค่ะ
แล้วไป ข้ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย เจ้ารู้ไหมว่าท้าวขันเทไรที่เจ้าบูชาแต่งงานแล้วนะ
ข้ารู้เจ้าค่ะ
อ่า <laughs> เป็นงานที่งดงามมาก เป็นพิธีที่น่าชื่นชมมาก มีแขกเรือนับพันเป็นสักขีพยาน ทุกคนจะจดจำตลอดไป เจ้าสาวของเขาแต่งตัวสวยงามมาก นางเหมือนแม่นางโมหินีเลย ข้าโชคดีที่ได้เห็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยตาตัวเอง ว่าแต่บานุ เจ้ารู้เรื่องงานแต่งงานท้าวขันเทไรได้ยังไง
เขาบอกข้าเอง
ฮะ ท้าวขันเทไรบอกเจ้าเองเหรอ เจ้าช่างโชคดีจริงๆ นี่แปลว่าท้าวขันเทไรมาบอกข่าวการแต่งงานถึงบ้านเจ้า แต่เขาไม่ได้ชวนเจ้าไปด้วยเหรอ
เขามาหาข้าที่บ้านในวันนั้นน่ะ
ฮะ มาหาเจ้าวันเดียวกับวันแต่งงานเหรอ ทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงมาหาเจ้าในวันแต่งงาน
ก็เขารับปากข้าเอาไว้ แล้วเขาจะผิดสัญญาได้ยังไงล่ะ
บานุ ท้าวขันเทไรมาพบเจ้าในวันแต่งงานของเขา และทำไมเจ้ายังไม่พอใจอีก
ทำไมท่านพูดแบบนั้นล่ะ
ข้าจะถามอีกครั้งหนึ่ง ทำไมเจ้าถึงได้รู้สึกเป็นทุกข์ ข้าตอบให้ก็ได้ ตอนที่เจ้ารู้ว่าท้าวขันเทไรแต่งงานกับคนอื่น เจ้าก็เลยรู้สึกทุกข์ใจขึ้นมา